สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอสระแก้ว Thai Norway นะคะ วันนี้โอแอบตั้งกล้องถ่ายดูหัวขโมยค่ะ ดูสิคะหัวขโมย ขโมยเข้ามานอนในบ้านเราทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่ห้องนอนโอนะคะเนี่ย โดนแมวบุกค่ะ โดนแมวบุก เพื่อนๆที่เลี้ยงสัตว์อยู่ที่บ้านนะคะ มีใครเจอปัญหาอย่างโอบ้างคะ โออยากจะปรึกษาปัญหาจังเลยค่ะ คือแมวเขามาอาศัยอยู่ที่บ้านเราอะค่ะ เขามาอาศัยตอนที่เขาคลอดลูก เราก็ให้อาหารเขาเนาะ แต่เขาก็แบบยังไงอะ เป็นมิตรอยู่ แต่มันทำสกปรกใส่ที่บ้านโอเนี่ย คิดว่าจะทำยังไงดี เพื่อนๆที่เลี้ยงสัตว์ในบ้านนะคะ มีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างคะ คืออยากจะขอคำแนะนำนะคะ เพราะว่าในตัวบ้านโอเนี่ย เขาไม่ได้มาทำสกปรกหรอกค่ะ แต่ก็โอก็กลัวค่ะ เพราะว่าถ้าทำสกปรกแล้วต้องตามหากลิ่นกันหนักเลย แต่เขาไปทำสกปรกอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ ข้างนอกบ้านนี่คือบริเวณของบ้านแม่นะคะ เขาก็จะไปแอบอึแอบฉี่ตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะค่ะ เนี่ยค่ะ สร้างปัญหาให้โอคิดแล้วก็หนักใจมากเลย โอก็ต้องไปตามเก็บของเขาทุกวันทุกวัน ทำความสะอาดบ้านทุกวันทุกวัน เพราะว่ากลิ่นมันแรงอะค่ะ คือมีใครแนะนำโอได้บ้างคะสำหรับเพื่อนๆที่รักสัตว์เลี้ยงแมวไว้ในบ้านนะคะ ช่วยแนะนำโอด้วยนะคะ <laughs> รอฟังอยู่ค่ะ ปล่อยให้เขาเล่นไปจ้ะ ดู แล้วไอ้เราก็แอบถ่ายนะ เขาก็กล้าๆกลัวๆนะคะ วิ่งไปวิ่งมาเล่นอยู่ในบ้าน เราก็ชอบนะคะ เพราะว่าเวลามีแมวแล้วอ่ะ มันไม่มีหนูในบ้าน แต่ว่าปัญหาก็คือแมวอ่ะ เขาจะฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วเขาก็จะไปฉี่ใส่ตรงแบบที่มันมีกลิ่นอะไรสะดุดจมูกเขาก็ไม่รู้ ชอบฉี่ใส่ตรงนั้นตรงนี้ โอก็ไม่ชอบตรงเนี้ยค่ะ แต่ก็รักอยู่เลี้ยงอยู่ เนี่ยยังคิดอยู่ว่าจะเอาไปไว้นอกบ้าน เอาไปไว้ตรงแถวคอกเป็ดคอกไก่นู่นนะคะ เอาอาหารไปไว้ให้เขาตรงนู้น แล้วก็ปล่อยให้เขากินอาหารตรงนู้น เขาอาจจะไม่เข้ามาทำสกปรกในบ้าน อาจจะแค่เข้ามานอนในบ้านเรา เพื่อนคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าโอทำวิธีเนี้ยมันจะช่วยได้หรือเปล่า แต่โอว่าจะลองดูค่ะ ลองดูวันนี้แหละ
เอ๊ะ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 เอาไปกัดที่อื่น เอาออกไปเล่นที่อื่น เอาออกไปข้างนอกเลยนะ นะ จิ้งจกมา เอ๊ะเอาจิ้งจกไปเล่นที่อื่น เอาออกไปนอกบ้านนู้น เอาออกไป สามสี เอาจิ้งจกไปเล่นที่อื่น เอาจิ้งจกไปเล่นที่อื่นลูก แอะแอะ เอาจิ้งจกไปเล่นที่อื่น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นอย่างนี้ อย่างเล่นจิ้งจกเฉยเลย เอาไปเล่นที่อื่นนะ เล่นใหญ่เลย เอา สนุกเลย สนุกเล่นจิ้งจกไป
เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยโอคิดด้วยก็แล้วกันค่ะ ว่าโอควรจะทำยังไงดีกับพวกแมวๆพวกนี้ โอ้ย อุตส่าห์รัก อุตส่าห์สงสารเนาะดู ขนาดจิ้งจกเอยหนูเอยจิ้งลงจิ้งเหลนก็เอามากัดในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เฉพาะที่เราเห็นนะคะเนี่ย เราก็ให้กินอาหารอิ่มอยู่นะ แต่เขาก็คือเราเข้าใจค่ะว่าเป็นสัญชาตญาณ ไม่รู้จะทำไงแล้วค่ะ ปล่อยเลยตามเลยแหละตอนเนี้ย แต่จะเอาเข้าไปไว้ข้างนอกอยู่ค่ะ ถ้ายังไงแล้วสำหรับคลิปนี้ดูแมวกันเล่นๆเพลินๆไปก่อนนะคะ ดูให้น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ฝากเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้ว รักกันนานๆ รักกันยาวๆนะจ๊ะ โอไม่ได้ไปเฝ้าไลฟ์สดบ้านเพื่อนเลย แต่ว่าก็จะพยายามไปดูย้อนหลัง แล้วก็ดูคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะคะ เท่าที่มากเท่า ให้มันมากเท่าที่เราจะทำได้ของแต่ละวันจ้า ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ อย่าเพิ่งหมดรักกัน ดูมากก็สายตาเสียค่ะ ตอนนี้สายตาโอยังไม่กลับคืนมาดีเหมือนเดิมเลย คือ เหมือนเราแพ้แสงอะค่ะ ถ้าเราจ้องมากๆ หรือว่าจ้องโทรศัพท์นานๆน่ะ ตาเรามันจะกระพริบบ่อยขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าจะเคืองตาน่ะค่ะ เพื่อนๆเป็นแบบโอ๋ไหมคะ แต่โอ๋ไม่ได้ใส่แว่นน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโอ๋ไม่ได้ใส่แว่นตากรองแสงก็ไม่รู้เนาะ อีกอย่างหนึ่งเวลาโอ๋ทำงานเนี่ยเหงื่อไหลเข้าตาน่ะค่ะ โอ๋ก็จะรู้สึกแสบตา คือจะมีปัญหาเรื่องตามากเลยค่ะ โอ๋ก็เลยจะพยายามแบบเปิดฟัง เปิดคลิปวิดีโอเพื่อน แต่ไม่ได้เปิดเสียงนะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายไปก่อนแล้วค่ะ เป็นกำลังใจยาวไปค่ะ สวัสดีค่ะ 2-3 วันมีคลิปวิดีโอหนึ่งครั้ง อย่าเพิ่งลืมกันเบื่อกันนะจ๊ะ ฝากช่องโอ๋สระแก้ว Thai Norway ด้วยค่ะ บาย บ๊ายบาย